ละครสั้น FC เรื่อง เพื่อนรวย เฮ้ย โคตรอิจฉาเลย แก๊งสาวสวย แก๊งนี้มีชื่อว่า แก๊งสวยที่สุด สวยสุดๆในซอย โอ้โห ชื่อยาวไปไหนเนี่ย ทั้ง4คนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก แต่จะมี3คนที่สนิทกันสุดๆๆๆไปเลย เฮ้ย ยายวาวา ทำไมวันนี้มาช้าเนี่ย คงรู้ตัวใช่ไหมะ ว่าจะเป็นคนจ่ายค่าอาหาร ถึงมาช้าขนาดเนี้ย ปกติก็มาเร็วนะ
นั่นน่ะสิ สงสัยจะเลือกเสื้อผ้าอยู่มั้ง ทายสิ วันนี้ยายวาวาจะใส่ชุดสีอะไร ฉันเดาเลยนะ ว่าชุดสีฟ้าตัวโปรดแน่นอน ถ้าฉันทายผิด มื้อนี้ฉันจะเลี้ยงเอง <laughs> จริงๆนะ
โห คงไม่ได้เลี้ยงแล้วแหละ ฉันว่าเยวาวาใส่สีฟ้าแน่นอน ปีชาติไม่เห็นจะมีชุดใหม่เลย เฮ้ย
ไม่เอา ไม่บูลลี่เพื่อนนะจ๊ะ <laughs> แต่ก็ขำมาก
ว่าแต่ใครเป็นคนเลือกร้านนี้เนี่ย แพงหูฉี่เลยนะ แล้วเยวาวาจะมีปัญญาจ่ายเหรอฮะ ถามจริง
อันนั้นก็ไม่รู้สิ ก็ฉันอยากกินร้านนี้นี่นา เฮ้ย ช่างมันเถอะน่า
แหม ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนเรานะ เวลากินเธอก็ช่วย balance กันหน่อยไม่ได้เหรอ ที่เธอล่ะ ยังไปกินหมูกระทะเลยตอนเธอจ่ายน่ะ เฮ้ย มาแล้วเหรอวาวา ขอโทษนะที่มาสาย สั่งเลย โอ้โห อร่อยสุดๆไปเลยอะ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์จริงๆนะเนี่ย ทำไมอร่อยแบบนี้ ดูสิ ซูชิ ทั้งสด ทั้งใหม่ สุดยอดไปเลย อร่อยใช่ไหมล่ะวาวา ว่าแต่ มื้อนี้เธอจ่ายนะ ถึงตาเธอแล้ว มีหรือเปล่าฮะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมีจ้า
จริงเหรอ ถ้าอย่างงั้น ฉันขออีกสัก2จานได้ไหมอ่ะ พอดีว่ายังไม่อิ่มเลย นะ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  ขออีก2จานนะ
จะกินทั้งที กินให้เต็มที่ไปเลย พวกเธอก็ด้วยนะ เชอะทำเป็นมาอวดรวย เดี๋ยวตอนจ่ายตังมาเถอะ หน้าเธอจะซีดเหมือนไก่ต้ม งั้นฉันสั่งอีก2แล้วกัน จริงสิวาวา ฉันอยากไปบ้านเธอจัง ถ้ายังไงวันนี้ไปเที่ยวบ้านเธอได้ไหม
ใช่ใช่ไปบ้านคนอื่นมาครบแล้ว เหลือบ้านเธอคนเดียวนะ ที่ยังไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นไปบ้านเธอดีกว่าเนาะเนาะ ใช่ ไปบ้านเธอน่ะ ดีสุดๆไปเลย จะได้เอามาโฆษณาว่าเธอเนี่ยมันจนแต่ไม่เจียม อีกคนจน ถ้าอย่างนั้นเรารีบๆกินกันดีกว่า อยากจะไปเที่ยวบ้านวาวาซะเต็มที่แล้วเนี่ย นี่ กินให้มันเร็วๆหน่อยสิ
จริงสิ เราจะไปกันยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะเรียกรถให้นะ พวกเธอไปก่อน เดี๋ยวฉันจะขับมอเตอร์ไซค์ตามไปนะ อย่างนั้นแหละดี เราไม่นั่งหรอกมอเตอร์ไซค์ร้อนจะตาย เฮ้ย พวกเธอยืนรอกันหน่อยนะ เดี๋ยวรถก็มาแล้ว ใจเย็นๆ
รู้อย่างนี้ ฉันเอารถมาก็ดีหรอก เฮ้ย เสียเวลาชะมัดเลย นั่น รถใครน่ะ โอ้โห หรูจังเลย สุดยอด อย่าบอกนะ ว่าเป็นรถที่เรากำลังจะไป
เชิญคุณหนูๆทั้ง3คน ขึ้นรถได้เลยครับ ผมจะพาไปส่ง นี่ พามาผิดบ้านหรือเปล่า ฉันให้พาไปบ้านเยวาวา นี่พามาที่ไหนเนี่ยฮะ ก็นี่แหละครับ หลังนี้แหละครับ บ้านของคุณวาวา
อย่ามาตลกไปหน่อยเลย บ้านยายวาวานั่นเหรอ จะหลังใหญ่หลังโตขนาดนี้ ฉันไม่เชื่อหรอกน่า
ก็ตามใจพวกคุณนะครับ ผมไปก่อน เด็กสมัยนี้อะไรกันเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลย คุณวาวา คบไปได้ยังไงนะ เพื่อนพวกนี้ เฮ้ย นานจริงๆเลย ทำไมมาช้าจัง นี่ วาวา มาช้าจังเลยนะ ฉัน3คน ยืนรอจนขาหงิกไปหมดแล้ว แล้วนี่ บ้านเธอ แน่ใจนะ ไม่ใช่ว่าเธอเป็นลูกคนใช้ แล้วมา ขี้ตู่ว่าเป็นบ้านของตัวเอง และตอนสุดท้ายมาโป๊ะแตก อายเขานะ เข้าใจไหม บ้านฉันเองจ้า ไม่ใช่บ้านใครหรอก มามา เข้ามาเลย
โอ้โห มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ย วันหลัง ฉันขอมาว่ายน้ำที่บ้านเธอหน่อยก็แล้วกันนะ สุดยอดไปเลย ดูสิ โคตรรวยอะ รวยกว่าบ้านฉันเยอะเลยนะเนี่ย มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้โห สวย สุดยอดไปเลย
บ้านเธอจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห ดูไม่รู้เลยนะ ว่าเธอเป็นลูกคนรวย หน้าตาเธอเนี่ย ไม่เหมาะจะเป็นลูกคนรวยจริงๆเลยนะ ดูสิ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะจ๊ะ รอก่อนนะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นของยายวาวา โห หลังใหญ่มากเลยนั่นเนี่ย ที่ฉันไม่มา เพราะว่าฉันคิดว่าบ้านจน ฉันกลัวแล้วเข้ามาแล้วเหม็นสาบน่ะ ใครจะไปรู้ว่าบ้านรวยขนาดนี้ ไปพวกเราไปบุกกันดีกว่า ดูสิว่าบ้านคนรวยหน้าตามันเป็นยังไง โอ้โห รวยใช่เล่นนั่นเนี่ย ไปๆเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ไปสำรวจทุกซอกทุกมุม เผื่อเราจะจับโป๊ะได้ ถ้านางไม่รวยจริง ฉันจะแฉให้หน้าดูเลย เฮ้ย
สรุปแล้วยายวาวา ก็รวยกว่าพวกเราอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยกลับบ้านกันดีกว่า ไปเถอะ อ้าว พวกเธอจะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ ฉันยังไม่ได้เลี้ยงข้าวเลยนะ
พวกเราไม่อยากกินหรอกจ้ะ อยากจะไปกินอาหารที่มันอร่อยน่ะ เธอกินไปคนเดียวเถอะนะ จริงไหมพวกเรา กลับแล้วล่ะ ไว้เจอกันก็แล้วกันนะ
โอเค โอเค มีอะไร นัดเจอกันได้นะ
เชอะ พอรู้ว่าเป็นคนรวยขึ้นมา ทำมาเจอได้เจอได้ตลอด นี่ พวกเรา จากวันนี้ไป เราจะเลิกคบกับยายวาวา เข้าใจไหม เชอะ อยากมารวยเกินหน้าเกินตา ฉันต้องรวยที่สุด
ใช่ใช่ พวกเราต้องรวยที่สุด เราจะมีเพื่อนรวยกว่านี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นจากวันนี้ไป วาวา ไม่ใช่เพื่อนเรา ไปกลับบ้านกันดีกว่า